เออนี่เกมอะไรวะเฟรมลืมชื่อว่ะ
Killing Floor
เออ Killing Floor yeah
Killing Floor เถื่อนเลย
ไปพูดงั้นไม่ดีนะเดี๋ยวเขาปิดขึ้นมาก็ไม่มีเล่นอีกจ่อยอีกทีเนี้ย
เถื่อน อย่างน้อยก็มีตัวเกม
เออ
แลนกันได้ก็เอา
กูมีไอติมกูก็บูได้คนเดียวแล้วไอ้
เฮ้ยออกมานะ
ทางนี้มันมืดมากเลยครับ
มืดตึ๊บ ไฟ
อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
มองหน้าเลยมองหน้าหยกแล้วตกใจ ลายอะไรจะทำลาย
Okay, Governor, no one's coming this way.
บ้านเห็นผีไหมบาส
Okay, Governor, no one's coming this way.
บาสยังเห็นผีไหม
Putting the wood in the old governor.
กำลังตั้งใจที่จะมอง ไม่เชื่อมสี่ทิศเลย
Okay, Governor, no one's coming this way.
เป็นสามทิศนี่มา
Putting the wood in the old governor.
บาสยังเห็นผีไหมบาส
ไหนไหน
ส่องกระจกเลยเห็นแน่นอน
ไหนกระจกไม่เห็นมีเลย
Stand still, will you? I'm trying to heal you.
มึงจะเล่นนี่อะไรนะ
เฮ้ย มาละมาละ
เล่นอะไรไม่ปรึกษาอย่างเงี้ย
เฮ้ย เลิกเล่นมุกเถอะจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน ไม่ทงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
ทำไมวะเก้าอี้แค่นี้จะยืนจะนั่งไม่ได้เลย
ไป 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 อ้าว
อุ้ย
no
เอา จุ๋ง
no
เดี๋ยว เอาโง่เลยเอา
no กูจะแกล้งพวกมึงก็หน่อย
ทำไมบาสไปโดดินอย่างนั้นแล้ว เอา
ป้อม
no
แค่นี้
สตันเลยเอา
no
ประตูไว้ด้วยนะ
เอา เห็นไหมพี่บอกแล้วอย่าเล่นอะไรโง่ๆไม่ปรึกษากันก่อน
ไม่เป็นไรเว้ยกูรู้ว่ามึงต้องผ่านไปได้
ผ่านเห็นแล้วคนเดียวยังผ่านได้เลย
ไอ้เฟรมออก
อุ้ย
แสบแสบ
มาเต็มวุ เต็มหลัง ไอ้ไททันผิวอ่ะไททันผิวอ่ะ
New mag, give me a sec. Can't you see I'm reloading?
เดินไปจุดหมายเลยไปจุดหมายเลย
เดินยาวเลย
กูว่ายาวจริง
ไอ้บาสเพิ่งเกิด
บ้าจริง มา
ไปไหนวะ
ชิบหายแล้ว
จัด AK มาหนึ่งกระบอก
บาสเป็นอะไรอ่ะ
Stand still or I'll stick it where the sun don't bloody shine.
เฟรมกันนะเนี่ย
เอาเฮ้ย ตัวกูเดินเองอ่ะ
อ้าว
เอา
ดีใจกับมึงด้วยดีใจกับมึงด้วย
สัญญาณ
เฮ้ย
เดินไปจุดหมายก่อนเลย
นำทางไป
บาสเดินไปจุดหมาย
มันเดินเอง
เฮ้ยมันเดินมันเป็น GPS
<laughs>
เฮ้ย
ดีแล้วบาส ได้เป็นบาส
อ๋อได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวแล้ว
โอ้
ไปดิเอานี่ไปดิเอานี่ไปดิ
ย
อย่าตายเลยบาส
ตายดิ ถ้าพวกมึงไม่มาอยู่ให้กูอ่ะ เอาเลื่อนมา
มึงไม่หิวให้ตัวเอง
กูกันแล้วได้39แล้ว
Reloading.
อ้าวเป็นงี้อีกอะ
ดูมันขี้เฟรม
โอ้ยสมองกระจายอ่ะ
มองหน้ากันไว้
Hold on a tick.
นี่ ตอนนี้เราจะแอบหนีพวกมันมาก่อน
เฮ้ยป่ะวิ่ง
Give us a kiss while you're still warm.
ยาว ตั้ง100 เมตร
เราจะปล่อยให้พวกมันบู๊กันอยู่ เราจะหนี
เรื่องของมึง โอ้โหกระสุนหมดเลยว่ะ
พวกมึงอยู่ที่พิกัดที่เท่าไหร่กันนะ
อืม
จะถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเนี่ย
กูอยู่ที่พิกัดที่300อ่ะ
มึงไปทำส้นตีนเลย 300
กูตอแหลมึงกูตอแหล กูยังไม่เห็นเฟรมเลย
ก็อยู่ร้านนี่ไง
ปัญญาอ่อน อุ๊ย ตีหัวเฟรมทีนี้แป้งฟุ้ง แป้งกระจาย ทาแป้งกันมาเฟรม
สุดท้ายเราก็ไม่ซื้อเกาะอยู่ดี
ทาแป้งให้กันมาเฟรม
ไปช่วยกันปะ
ช่วยกันทาแป้ง
มาเอาด้วย
กูทำส้นตีนเลยอยู่ อุ๊ยอุ๊ยหัวหรืออุ๊ยเหม่งแตก ทาแป้งทาแป้ง
อย่าเว้ย
มานะ
อย่า
อะไร
Stay put, you div.
ก็ยอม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  มึงมา มึงมา
ใส่ไปแม็กนึง
ไม่ฟังหมิงสักที
มาเลยไหม กำลังคันไม้คันมืออยากยิงผีอยู่ พอดี
Can't you see I'm reloading?
เมื่อกี้มิงวิ่ง300มาเข้าบ้านเข้าบ้าน
อย่าทิ้งกู
เชื่อมประตู
เฮียแน่เฮียแน่
บอก เลยไม่ได้เข้าบ้านนี้แน่นอน
ชิบหายแล้วเฟรม กระสุนกูไม่มีเกาะกูก็ไม่มีกระสุนกูยิงได้ทีละ2
ดีใจกับมึงด้วย
นัดเอง เฮ้ย เฮียแน่
ดีใจกับมึงด้วย มึงเป็นไทยแล้วมึงเป็นไทยแล้วเว้ย
ไอ้อ้วนไอ้ควาย มึงถ้ามึงไม่ออกมาช่วยกูนะระเบิดกูก็ไม่มีปาประตูมึงอีกเฮียแน่
ช่วยได้ก็ดีเดียว
ระเบิดโอ้โห นี่มันนัดกันมาเลยเนี่ย
เฮ้ยเฟรม เฮ้ยเฟรมคนละประตูเลยอยากไปทางนั้นเรื่อยๆทางนี้เรื่อย
ตอนนี้กูอยู่
ทางนี้สไปเดอร์แมน
บนสะพาน
อะไรเยอะบัส
ดีใจกับมึงด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วดูแต่ละตัวมาดิโอ้
กูเตรียมปาระเบิด แมนน่ารักทั้งนั้นเนี่ย
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
น่ารักที่สุดอะ บาสบอกไปบาสบอกเลย
โอ้ย
เดินกันบ้าง
กลัว
ไม่ต้องกินก็จะเป็นภาระของลูกหลานบาส
เฮ้ยอย่า
บอกได้บาสก็บอก
ก็อะไรเยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูประตูด้วยดิเฟรม ประตูนี่มัน35แล้ว
ประตูนู้นพังก่อนนะ
ประตูนี้10 วิไป
บาสตายยัง
ยังไอ้กูเจอไอ้กีห้าตัวเลยเนี่ย
แต่สาหัสไอ้บาสสาหัส9 8 7
มาวะกูอยู่ในคอกม้าเนี่ยแหละไอ้สัตว์
5
มึงมาเด้ กูไม่เคยกลัวมึงเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป
เคลียร์กีก่อนเนี่ย
โอ้โห
Lots of lovely guns just waiting for you.
ไอ้บา สไม่หอมแก้มทีดิ
ดักดัก
ไม่ตายแต่อุ้ยไม่ตาย
ซัดมันไป
เอามึงจะปิดประตูทำไม
Lovely big guns.
หาเพื่อนบาส เอ้ย
กูวิ่งมาไกลเลยจะบอกให้
ล้างมันหนี
ใครบอกมึงไปอยู่ข้างนอก
ไอ้เหี้ยต้องวิ่งถอยหลังมาเรื่อยๆดีนะจะเป็นด่านนี่นะเป็นด่านอื่นติดตายหาแล้วกูอะ
เอ้าเปลี่ยนสายเฉยเลย โอ้
Guns don't grow on trees, sweetie. You can't You'll need more money for that one.
ดี
กูซื้อกรอบไปยังวะมึงดูให้หน่อยดิ
ไปหยก
ยังไม่ซื้อนี่หว่า
นะ
ไปดีกว่า ใช่ไหม จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของไอ้บ้าน
อย่าลืมซื้อกระสุนอีก
ไปหาจุดหมายต่อไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้อีกได้แล้วเว้ย ได้แล้ว ซื้อกระสุนครับ
ทาแป้งเฟรมทาแป้ง
เอาพวกมึงอยู่ไหนกันนะ
เดินตรงมาครับ
ไม่บอก ทาแป้งอยู่ <laughs> ทาแป้งอยู่
เจอไหมเจอละ เอ๊ะ
โอ้โห200เลย ไอ้สัตว์มันมาตรงข้ามเลย คิดจะลองกับอีโบกเหรอ
มึงเข้าอยู่ในบ้านไปเดี๋ยวทางนี้พี่เคลียร์เอง
เมื่อกี้แม่งร้อง
เฟรมใช้ปืนเดียวกูแน่เลย คนละปืนดีกว่า
ช็อตกันเนี่ยมัน
แต่ถ้าว่าปืนของกูแรงกว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้ แม่งอะจุ้งขึ้นเลยกูมา เอา ไม่เอาแบบนี้ อุ้ยโอ้โหสวิตช์เด็ด
กูรู้จุดอ่อนของมันแล้ว
โอ้ยตาอักหน้าเลย
ถึงมึงยิงหัวเท่าไหร่มึงยิงขามก็เลยไม่ได้จะบอก
สัตว์เอ้ย
ไฟไม่ท่วม
ตายไหมตายไหม เมื่อไหร่มันจะไปจุดไหนกันเนี่ย
เดินต่อไปเรื่อยๆดิ
มึงไปไกลเลย เจ๊ลูกซองเปิดไฟด้วยโอ้ เฮ้ยเห็นกรีด
หูเราร้อนอยู่ในกองเพลิงเว้ย
<laughs> เล่าร้อนเนี่ย
เฮ้ย ชุมนุมหน้ากองไฟ
ถุย
ไปร้านเลยไปร้าน
เฮ้ย ไม่เล่นแล้วสายขึ้นตีเลยเนี่ย เอ้าพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ร้าน
โอ้
มี
ไม่เล่นแล้วลูกซองส้นตีเลยเนี่ยเล่นลำบากชิบหายเลย
มีตังค์คือเลย
ออกไปภาระลูกหลาน
Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
แค่ปืนนี้ผมก็สามารถชนะได้ทุกคน
มาอวดไม่รู้ อืม
ถามจริงอะไอประตูเหล็กนี่มึงสร้างยังไงวะเนี่ยสอนกูสร้างหน่อยได้ไหม
เข้ามาข้างใน
เดี๋ยวกูไปเยี่ยว
เต็มนี่ เต็มไหมไปดีกว่า10 วิแม่งฉี่ไม่เสร็จหรอก
กูฉีดหน้าคอมเนี่ยใส่ขวด
เต็มนี่ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยว
จริงมัน
Instant lock-in, boys.
That's some good stuff I sold you. Put it to good use.
เย็ดเค กูฉี่เสร็จละ
เขียนนะคอมเลยวะ
เออฉี่ใส่ขวด
ครับ
50 cal fun time.
โอ้แม่บอกว่า ให้เสาร์ อาทิตย์
Can't you see I'm reloading?
ไม่เป็นไร นะนี่แน่ใจหมดแล้วมั้ง
อ๋อ นอนด่วน
นอนอยู่ นอนอยู่ สาวอยู่ในห้อง มาแล้ว ในห้อง ครับ พี่ตา โอ้โหเฟรม เฟรมใจร้ายอย่างวะ อุ้ยอู้ อู้
เฮ้ยเฮ้ยกูยิงไอ้อ้วนกระโดดเลยบอกให้
อวดอวด
กูยิงไอ้อ้วนกระโดดเลยอ่ะเดี๋ยวมึงดูดิ เดี๋ยว
ไม่เหลือ จ่ายค่าหอก็900 1,900
You nearly made it. Better get close to me.
ที่ไหนไม่ได้บอกว่าอยู่ฟรีเพราะว่าจ่ายค่าห้อง ไม่มี
ใส่ร้านใส่ร้าน
ไม่เว้ยตอนเนี้ยกูโดนลุมอยู่คนเดียวเลย
ก็เหมือน หมดแล้วไม่เหลืออยู่
อีกเหรอ มาทำไมไม่อายบ้านนะเมียน้อง
ชิง
ไม่ต้องกลับคืน มา
ป้าอยู่ไหนเนี่ย
น้องจะไปไม่ลาตี
คิดว่าไปข้างนอก
5
I'll tool you up just right.
กูจะบอกให้แม่งมาหากูคนเดียวเลยรู้ว่าเฟรม
เออแล้วแต่มึง สูตรของมึง
พวกมึงมันพวกเนรคุณเนี่ย พวกทิ้งเพื่อน
กูไปติดบุญตั้งแต่เมื่อไหร่
เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งวิ่งยาวๆเลยเอวิ่ง เออ
บ่นอะไร ต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย